สวัสดีคนนะครับวันนี้ผมจะมาตอบ Q&A กันนะครับในที่สุดก็ตอบสักทีหลังจากดองมา สอง เดือนนะครับ สอง เดือนปลายๆด้วยนะ คำถามแรกนะครับ เริ่มทำคลิป YouTube ได้ยังไง คือต้องย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด ก่อน สองพันสิบเจ็ด คือปีที่ผมเริ่มทำคลิป YouTube ครั้งแรกนะครับ ก็คือผมสร้างช่องมาปุ๊บ ก็ลงคลิปปั๊บเลยนะ ผมจำได้แม่นว่าคลิปแรกที่ผมลงในช่องนั้นอ่ะมันเป็นคลิปเกม Minecraft นะครับ คือตอนนั้นผมไปสร้างบ้านเป็นบ้านสี่เหลี่ยมแบบ basic basic กับกลางเกาะนะครับ แล้วก็บินไปบินมาทุบนู่นทุบนี่ ก็คืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ และคือคลิปนั้นอ่ะ มันเป็นคลิปที่ไม่ได้ปิดเสียงไมค์เลยนะ เสียงข้างนอกอะคือตอนนั้นผมใช้มือถืออัดใช่ไหมแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็อัดคลิป คือผมไม่ได้พูดอะไรไง แค่เล่นเกมไปเฉยนะครับ แต่มันก็มีเสียงข้างนอก เสียงนู่นเสียงนี่ เสียงรบกวน เสียงหมาเห่าอะไรเงี้ย ก็คือที่ผมเริ่มเริ่มทำ YouTube ได้เนี่ย เพราะว่าผมไปดูคลิปนักแคสเกมหลายๆคนสมัยนั้นนะครับ สมัยนั้นก็จะมีหลายคนนะที่เล่น Minecraft อะไรพวกนี้นะครับ คือตอนตอนนั้นผมติดติดยูทูบเบอร์ Minecraft มากนะครับ เห็นเขาทำแล้วผมรู้สึกชอบไง แล้วมันดูสนุกดีอะไรอย่างนี้นะ ผมก็เลยมาทำเอง คำถามที่สองนะครับ แรงบันดาลใจในการทำคลิปของคุณคืออะไร แรงบันดาลใจคือคนที่ทำ YouTube อื่นๆสมัยก่อนเนี้ยนะ บางคนก็หายไปแล้วนะ แบบว่าเลิกทำไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ จะมีคนหนึ่งที่ผมดูบ่อยมากสมัยนั้นนะครับ สมัย สองพันสิบห้า สองพันสิบหกอะผมดูบ่อยมาก คือพี่นิวคุงนะครับ ถ้าใครรู้จักนะ นั่นคือแรงบันดาลใจคนหนึ่งเลยที่ทำให้ผมมาทำ YouTube ได้นะครับ แล้วพอมาปี สองพันสิบเจ็ด ผมก็ตัดสินใจเริ่มทำนะครับ คำถามที่สามนะครับ สิ่งที่จะทำให้สำเร็จในปีนี้ ผมว่าน่าจะเป็นทำช่อง YouTube ช่องนี้ให้ถึง หนึ่งพัน คนติดตามให้ได้นะครับ ก็อาจจะ หนึ่งพัน คนติดตามบวกกับสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ ไอ้สร้างรายได้เนี่ยยาก เพราะว่ามันต้องเก็บไอ้ชั่วโมงด้วยใช่ไหม และตอนนี้คือมีแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงเองนะครับ เลขสวยมาก สี่ เกมที่เล่นบ่อยที่สุดคือเกมอะไร ผมไม่รู้นะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเกมเท่าไหร่นะ ผมเล่น Minecraft อ่ะ น่าจะ Minecraft อะไรพวกนี้แหละนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเกมเท่าไหร่นะคำถามจากคนที่สองนะครับ หนึ่ง พี่อายุเท่าไหร่ ผมอายุผมอายุสิบสี่ เพื่อเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ สอง พี่อยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่นครปฐมนะตอนนี้ แค่นี้แหละ ขอให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมจะพัฒนาให้ช่องมันดีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พูดอย่างนี้ ผมพูดอย่างนี้หลายรอบไปนะ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่ก็จะพยายามทำให้คลิปมีคุณภาพที่สุดนะครับ คำถามจากคนที่สามนะครับ คุณเกย์ไหม ผม ผมไม่เกย์ ตอนนี้มีคนที่ชอบไหมครับ ผมไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ ไม่มีมั้ง สาม คุณคิดว่าผมเกย์ไหม เกย์แหละ เกย์มาก คำถามจากคนที่สี่นะครับ Q แอนด์ เอ ชื่ออะไร หนึ่ง ชื่ออะไร ผมชื่อรูบี้ สอง ชื่ออะไร ผมก็ชื่อรูบี้ ถามทำทำไมเนี่ย สาม อะไรนะ ก็บอกว่าชื่อรูบี้ ห้า ทำไมไม่ลงคลิปวันละเดือนแบบผม ฮะ ลงคลิปวันละเดือนนะ ก็ถ้าผมลงงั้นผมคงคนดูหายอ่ะ ลงไปปกติยังไม่มีคนดูเลย หก อายุเท่าไหร่นะครับ หมายถึงตัวผมไม่ได้ถามนาย และจะพิมพ์ทำไม แปด เรารู้จักกันมากี่ปีแล้ว ตอบได้ให้สองร้อยกีบ สองร้อยกีบเท่ากับสี่สิบสตางค์ ไม่ตอบได้ไหมเนี่ย อ่า สองปีมั้ง สองสามปีแหละ สักปีหนึ่งนี่แหละ ข้อที่เก้านะครับ ฟฟฟฟฟนี่คือเป็นอะไรเนี่ย คำถามจากคนที่ห้านะครับ อิโมจิยิ้ม หนึ่ง พี่เป็นใครครับ ผมเป็น ผมเป็นใครอะ <laughs> สองพี่เกย์ไหมก็บอกว่าไม่เกย์ สามพี่อายุเท่าไหร่ ผมอายุสิบสี่หรือสี่สิบเอ็ดก็ได้สี่พี่ชื่ออะไรผมชื่อรูบี้ห้าพี่ว่าผมเกย์ไหมเกย์มากเกย์ที่สุด หกพี่นิดใช่ไหมผมไม่นิดผมไม่นิด คำถามจากคนที่หกนะครับเอ้ยหกหรือห้า เอาลืมอีกแล้วคำถามจากคนที่หกนะครับคุณคิดว่ามีโปเกย์ไหมเกย์แหละบอกเกย์หมดทุกอย่างยกเว้นตัวเองข้อสองคุณเกย์ไหมผมไม่เกย์สามชอบเล่นเกมแนวไหนเกมแนวเกมแนวที่ลงในช่องนั่นแหละนะครับก็มีอะไรไหมครับเกมผีเกมผีผมชอบนะนั่นแหละแล้วเกมเอาชีวิตรอดเกมยิงปืนอะไรพวกนี้นะครับ สี่คิดยังไงกับฟูลี่สิบแปด ผมไม่รู้อะคืออะไรอะผมไม่รู้จักอะห้าชอบกินผักไหม ผมเกลียดผักหกชอบดมกาวเปล่าผมไม่ชอบดมกาวฮะผมชอบดมช็อกโกแลตเจ็ดรู้จักใครบ้างที่เป็นยูทูบเบอร์ถ้ารู้จักเป็นเพื่อนน่ะไม่น่ามีมั้งถ้ารู้จักแบบเพื่อนผมว่าไม่น่ามีแต่ว่าถ้ารู้จักว่าดูใครบ้างอย่างนี้ก็มีหลายคนอยู่ถ้าตอนนี้คือแปดบิตไลอันนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่เป็นคนต่างประเทศอ่ะช่วงนี้ผมดูต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับแปดชอบผู้ชายหรือเปล่าผมไม่ชอบผู้ชายผมเป็นผู้หญิงเอ้ยผมเป็นผู้หญิงผมเป็นผู้ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าใครไม่เชื่อก็ ก็ก็ต้องเชื่อนะครับก็คิดยังไงกับซีรีส์น้องวันพุธผมไม่เคยดูผมไม่รู้อ่ะก็ไม่มี Netflix นะครับก็เลยไม่ได้ดูคำถามจากคนที่เจ็ดนะครับหนึ่งคุณมีโปเป็นเกย์แก่ไหมทำไมต้องแก่ด้วยอ่ะเกย์เฉยไปได้เหรอไม่รู้สิเป็นแหละข้าวกับอะไรครับผมกินข้าวกับพะแนงอร่อยมากคำถามจากคนที่แปดนะครับมิมิโปะนะครับมิโปะตายยังเขาไปนอนในโลงศพแล้วเขาตายแล้วนะครับได้เล่นกับมันไหมผมไม่ได้เล่นกับมันนะผมเล่นกับผมเล่นกับมะพร้าวนะครับไม่ก็เล่นกับทุเรียนอะไรอย่างงี้นะครับไม่เล่นกับมันชอบเพลงอะไรผมผมชอบทุกเพลง <laughs> เปิดเพลงไหนไปแล้วมันถูกใจก็ก็ชอบมาแหละนะครับมันเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีเพลงที่ชอบที่สุดนะครับมันชอบทุกเพลงอ่ะโอเคถือว่าหมดแล้วจากคำถาม Q แอนด์ เอ ก็สำหรับการตอบ Q แอนด์ เอ ครั้งนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับก็ถือว่าเป็น Q แอนด์ เอ ที่ดองนานใช้ได้นะผมเคยพูดในชุมชนอยู่ใช่ไหมว่ารอบนี้ Q แอนด์ เอ ดองสองเดือนแล้วมันดองสองเดือนจริงด้วยนะครับสองคำถามแรกอ่ะเป็นคำถามที่มีสาระที่สุดในการที่จะแบบรู้จักผมมากขึ้นแล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะมาทำแบบคอนเทนต์แบบมานั่งพูดหรือเปล่าว่าผมมาทำ YouTube ได้ยังไงในวันนี้นะครับก็อยากแบ่งแบ่งปันไงว่าผมมาทำ YouTube ได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะครับอาจจะทำเรื่องอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ยังไงผมก็จะยึดเกมเป็นคอนเทนต์หลักอยู่แล้วนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดคอมเมนต์ด้วยผมไม่ได้คอมเมนต์ตามนะครับแรปแรปอีกแล้วก็สำหรับการตอบ Q แอนด์ เอ ครั้งนี้ผมก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับดูเหมือนรีบเนาะรีบมาก